สวัสดีครับ เรามาชมวิธีการถอนพริกนะครับ
พูดไปเรื่อย
ถอนยากไหมครับ
โอ้ยบ่ปานใดครับ เคยถอนกามาก่อนอยู่
เราถอนแล้วเรา ถอนเพื่ออะไรครับ
ถอนเพื่อให้มันแปลนออกครับ
อ๋อครับ
มันจะได้เป็นแปลนขึ้น
นี่คือดร.มนตรีครับ
เจ้าของยาสีฟันปะ
ดร.มนตรีครับ
ไปหาทางหมด
นี่คือนักศึกษาครับ มาชมนักศึกษาครับ
ขอเหยียบก่อนถ้าดินหลาย
นักศึกษาครับ โอ้ เป็นท่าสู้ตายนะครับ ลอง กัน
2 บาท
ถอนให้ดูหน่อยครับ ถอนยังไงเราจะถอนง่ายๆครับ
โอ้คือกัน
อ๋อ เหมือนกันนะครับ <laughs> เหมือนกันครับ
โลกา
อ๋อ
เตะดินออกกันโลกา
โอ้ทำไมดินมันขึ้นเยอะล่ะครับ เป็นเพราะอะไรครับ
หากมันหลายครับ
อ๋อ
ปุ๋ยมันดีหากมันหลาย
ถอนยังไงจะไม่ให้ดินขึ้นครับ <laughs> ลองสาธิตนะครับ ลองสาธิตครับ อ๋อ อย่างนี้ครับ ทำอย่างนี้ครับ
สันสันสัน
ชาว YouTube ก็ ดูให้ดีนะครับ โมชาบไหนจะเอาไป เลียนแบบเลียนได้ไหมครับ ไม่ได้ถึงวันลิขสิทธิ์ ก็พอแค่นี้นะครับ ไปชม ขั้นต่อไปครับ สาธิตให้เราดูหน่อยครับ นี่พริกอะไรครับ ทำไมต้นใหญ่จังครับ
พี่แอปเปิ้ลพี่แอปเปิ้ล
อ๋อครับ แนะนำตัวนะครับ ชื่ออะไรครับ
โอ้ยโตโร่โตโร่
จากไหนครับ
จาก โคราชโคราช
โคราชโคราช
โอ้นี่โตครับ โตโต้ครับ จากโคราชครับ
สู้ข้า
ลองสาธิตให้เราดูหน่อยครับ ถอนยังไง ไม่ให้ดินขึ้นเยอะครับ
เอ้ยใส่แดงสักหน่อยนึง
อ๋อ ทำอย่างนี้ครับ ทำอย่างนี้ครับ เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหม
เอ้ยมันเหนื่อยเนาะ
อ๋อ เขาบอกว่าไม่เหนื่อยครับ
วันนี้มันได้ที่เจ้าให้แนวเนี่ย
โลกง่ายกว่าโลกก้าอยู่ดอก
ทีมนี้3คนครับ ทีมนี้
ต้นมันใหญ่ดี
ชมบรรยากาศรอบๆสวนนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 40 องศาครับ <laughs> ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ครับ เท่ากับประเทศไทย
โอ้ยอย่ามาบาป
มาชมเจ้าของกล้องนะครับ นี่เป็นพิธีกรรับเชิญนะครับ
ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ครับ
สาธิตให้เราดูอีกครั้งนะครับ ถอนยังไงครับ
ลักษณะการถอนเนี่ยครับเราต้องถอนแบบนี้ครับ
ครับ
ถอนทีละต้นก็พอครับ
โอ้ทำไมไม่ถอนเยอะล่ะครับ
ทีละต้น ถอนเยอะแล้วมันจะเมื่อย มันเป็นเสียแรงงานเยอะ
อ๋อมันจะเมื่อยนะครับ
ครับผมทีละต้นก็ได้ฮะถ้าโลภมากเราก็รวบไปเลย
อ๋อ
เราก็รวบไปอย่างนี้เลยนะฮะ ดึงเข้ามา
อ๋อ
ดึงเข้ามา แล้วก็ดึงเข้ามาครับ
โอ้อย่างนี้ครับ
แล้วมันก็เมื่อย
ไม่ยากครับไม่ยาก
วางลงอย่างนี้นะฮะ รู้สึกว่าข้างหน้านี่มันจะรกมากนะรกมาก
โอ้ รกมากครับ
โอ้ รู้สึกว่าจะ ยางตายจะออกแล้วฮะ
สู้ไหมครับสู้ไหม
คือตาย
โอ้
คัด คัด
ก็พอแค่นี้นะครับ
คัดคัด
โอกาสหน้าค่อยชมวิดีโอของเราใหม่ครับ